สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากิน อันตีนไก่หยังเขาเอิ้น พะโล้ตีนไก่แหละจ้ะ ยายดอกหามาใส่ซีฟู้ด นี่แม่จ้า มาเนี่ย กินหลายกว่านี้ก็บ่ได้เด้ มันยืง กินพอดำพอดี ซีฟู้ดเผ็ดๆ ซื่นๆ คือสิไข้ คือสิหยังนี่แหละจ้า พุ้นน่ะ ขี้มูกขี้ตา พุ่งแบบ พุ่งแบบ จัดโลดเนาะ อย่าเว้าดุ เนี่ย เอามาพี่ เอามาพี่ เห็นบ่เห็นจ้ะ ตีนไก่นี่กินกับหยังจั่งแซ่บ คนหยังมามักตีน โอ้ โอ้ กระดูกเอาไว้ให้หมาให้หยังก็ สัตว์ป่าเพิ่นมากิน ตัวหยังบ่เอิ้นบ่เป็น ต้องแซ่บเนาะ อยากกินอันยำตีนไก่ญี่ปุ่นก็บ่มีอะ มีแต่เอามาต้มเองก็ลอกบ่เป็น แซ่บแซ่บ บ่เผ็ดปานใด ข้าลุกไปใส่พริก กินแบบนั้นกินอ่างไปก่อน จัก 2-3 นาทีแล้วก็ลุกไปกิน เอาพริกมาใส่กิน พอได้อ่าง พอได้อ่างจ้า ตีนอีหลี บ่แม่นขา <laughs> ขอโทษด้วยพี่น้อง มันก็ต้องกินจั่งซี้เนาะ สูมันก็มูมามเนาะ ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอะ กินคือยายดอกว่าจ้ะ กินคือกันแหละเนาะ ว่าแล้วก็เอามันติดลม ให้มันแล้วๆ พอแล้วมันเนาะ อยากนำบ่ อยากนำอยู่เด้เนาะ มันบ่จ้ะ เอาซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะเนาะ อีกทีหนึ่ง พอแล้วค่ะ ไว้ กด อันอย่าลืมกดไลค์เด้อ แชร์จังกดไปได้ดอก แล้วฟ้าวกดก็ได้ดอก เอาคลิปงามๆ อันนี้ อันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ดอกนะเด้อค่ะ กินหล่อนบ่ได้เด้อ นี่ต้นหมา นี่ต้นแมว จรจัด แต่บ้านเขาบ่มีหมาจรจัด มันหังมีเป็นสัตว์ป่า กระเทินกินก็กินให้มันเบิดน่ะ อันนี้ก็เขาเอิ้นแบ่งปัน เอาละค่ะ เอาละค่ะ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเติบอยู่ดอก ก็กินได้อยู่ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะ See you everyone พะนะ ปิดกล้องก่อนเด้อวันนี้แล้วแล้ว ขอบคุณนะค่ะ